สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเที่ยวที่ตลาดรินคำนะคะ อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ติดกับห้างเมญ่านั่นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นเจ้าเหนือบ้านเฮาจะเรียกว่ากาดรินคำนะเจ้า วันนี้นะคะก็จะพาไปดูร้านไอติมผัดค่ะ ชื่อว่าร้านไอติมผัด by เฟิร์นเชียงใหม่ค่ะ อยู่ที่ตลาดรินคำค่ะ วันนี้นะคะที่ร้านก็จะทำไอติมรสวานิลาค่ะ ใส่ช็อกโกแลตชิพใส่ white choc แล้วก็ใส่ฝอยทองนะคะ ซึ่งความพิเศษของเราก็คือเราเอาฝอยทองมาผสมกับช็อกโกแลตชิพและ white chocolate chip นั่นเองค่ะ เพื่อความแปลกใหม่ค่ะ ให้ลูกค้าได้ลองลิ้มลองอะไรที่แตกต่างดูบ้างนะคะ เพราะว่าที่ร้านของเรานะคะ จะให้ลูกค้าสามารถที่จะเลือกไอติมผัดได้ส่วนผสมได้ใส่ท็อปปิ้งได้นะคะ เลือกซอสได้ค่ะ ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ในราคาเบาๆค่ะ ก็คือ 49 บาท แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มวิปปิ้งครีมก็บวก 10 บาทเป็น 59 บาทเท่านั้นนะคะ ราคาสบายกระเป๋ามากเลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะ ที่อยากลองชิมไอติมผัดกันค่ะ ร้านเปิดเวลา 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะ ยังไงลองแวะมาชิมได้นะคะ ร้านไอติมผัด by เฟิร์นเชียงใหม่ ที่ตลาดรินคำค่ะ